คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ จากประสบการณ์ที่ได้ศึกษาทดลองแล้วก็ค้นคว้าตามสไตล์แจ็คกี้ครับ ภาพรวมธาตุน้ำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาบอกว่าจะได้ลาภจากธุรกิจอย่างไม่คาดฝัน จากความสามารถของตัวเองเลยนะครับ เน้นนะใช้ความสามารถของตัวเองนะเดือนนี้จะได้ลาภแน่นอน มีผู้ใหญ่หรือว่านาลีอุปถัมภ์เลยนะ โอ้โห ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ มีเกณฑ์จะได้คู่ครองนะ พบคนที่ถูกใจในเดือนนี้นะ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ระวังเรื่องมือที่สามนะ ให้ระวังเลยนะครับ หรือจะมีเรื่องของผู้หญิงนะครับ มาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเลยนะครับ เดือนนี้ ถ้าจะรับปากใครนะครับ ให้พิจารณาเป็นพิเศษอย่างรอบคอบเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้อึดอัดใจในภายหลังนะ สำหรับคนเกิดธาตุน้ำ เรื่องเงินเงินทองทองก็ยังห้ามคนอื่นยืมเด็ดขาดแล้วนะครับ นี่จะศูนย์นะครับ มีโอกาสให้ไปทำบุญทำทานกันเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะสั่งสมบุญนะครับ เก็บเอาไว้ในยามดวงไม่ดีนะครับ